เอาละครับกับผม Jordyy Motherfucker นะครับและวันนี้นะครับเราอยู่เกม Super Baseball League นั่นเองนะ เกมนี้ก็เป็นเกมมือถือนะครับเป็นเกมกีฬานะเบสบอลนั่นเองนะครับนะชื่อก็บอกอยู่แล้วนะครับก็คือผมไม่เห็นมานะก็เกมกีฬาเกมนี้ก็เกมแนวนี้เนี่ยมันก็เรียกว่าเกมพวกกีฬาเนี่ยก็น่าสนใจเยอะนะครับนะก็เลยจะมารีวิวให้คุณผู้ชมดูว่าเกมเนี่ยเป็นยังไงนะโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปลุยเลยดีกว่า Let's go อย่างแรกเลยนะครับเรามาดูในส่วนของตัวละครกันหน่อยละกันแน่นอนครับใครที่ชอบกีฬาเบสบอลหรือว่าดูเป็นอยู่ประจำอยู่แล้วเนี่ยก็น่าจะรู้นะครับว่ามันจะมีตำแหน่งอะไรมั่งนะครับนี่ก็ดูตรงนี้เลยนะผมเนี่ยไม่เคยดูกีฬาเบสบอลนะผมอาจจะไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่นะครับนะก็ดูตามนี้เลยตรงนี้ก็จะเป็นเรียกว่าตัวนักกีฬาของเรานะครับมันก็จะมีตำแหน่งบอกอยู่นะครับ L F C F R F อะไรแบบนี้นะตัวละครของเรานั้นก็จะมีเรียกว่าระดับความแรงก็ดูจากสีเลยสีฟ้าก็จะแรงกว่าพวกสีเทาๆนี่ก็คือตัวละครฟรีนั่นเองนะครับนะก็จะมีในตำแหน่ง batter นะครับนะ pitcher นะครับนะก็คือพวกตัวเขวี้ยงตัวโยนอะไรอย่างเงี้ยแหละเนาะนะแล้วก็จะมีแบบอันนี้ก็คือ all player ทั้งหมดในทีมนะครับนะ แล้วก็จะมียูนิฟอร์มให้เปลี่ยนได้ด้วยนั่นเองนะครับนะก็ถ้าเรามีตังค์แบบสายเติมมันก็จะสามารถเปลี่ยนยูนิฟอร์มได้นั่นเองครับและอีกอย่างหนึ่งคือตัวละครของเรานั้นนะคือสามารถอัปเกรดได้ด้วยถ้าเรามีเศษชิ้นส่วนตัวละครครบนะกดเข้าไปนะครับนะนี่นะครับนะก็สมมุติว่าเรามีเศษชิ้นส่วนนะครับเศษชิ้นส่วนตัวละครได้จากไหนนะครับนะก็คือการจะได้เศษตัวละครนั้นคือการเราไปเล่นเกมเนี่ยเราไปเล่นแบบเจอคนอื่นนะครับแล้วก็จะได้แบบว่าสะสมแต้มสะสมแต้มมาแล้วก็จะได้สุ่มกล่องขึ้นมานะครับเพื่อเอากล่องมาสุ่มเปิดตัวละครนั่นเองนะครับนะก็ลองกด train นะครับมันก็จะใช้ตังค์มันก็จะดูว่าตัวละครตัวนี้ก็จะได้โบนัส stat เพิ่มขึ้นนะครับไป up level แม่งเลยละกันตัวนี้นะครับนะอัพให้ดูแบบ1ทีเยเด้ stat เป็น52แล้วนะครับนะก็ยังไม่เก่งขึ้นเท่าไหร่ยังกากอยู่นะครับนะโดยรวมแล้วเนี่ยในส่วนของตัวละครเนี่ยก็มีประมาณนี้แหละครับ ต่อมาครับก็จะมีเรียกว่าเหมือนเป็นโหมดการเล่นนะครับนะก็คือ game mode นั่นแหละนะก็จะมีทั้งหมด2โหมดนะครับระหว่างเป็นโหมด World League กับโหมดSituation นะครับนะก็นี่จะเป็นโหมดแบบว่า เรียกว่าเล่นกับบอทนะครับอันนี้ไม่ต้องสนใจมากก็คือเรียกว่าโหมดคลายเครียดแล้วกันเอาไว้เล่นแบบชิลๆได้ของ drop อะไรก็ว่าไปนะครับมันก็จะมี2โหมดให้เราเลือกเล่นนะครับนะและโหมดหลักๆที่เราจะเล่นก็คือโหมดแบบว่ากดไปเจอคนอื่นนั่นเองครับเอาละครับโดยรวมแล้วเนี่ยมันก็มีประมาณนี้แหละนะครับมันก็ไม่ได้มีอะไรมากซับซ้อนนะครับนะไอ้พวกอื่นๆนี่ก็จะเป็น feel ว่าพวกสายเติมหรือว่าเป็นการต้องไปเล่นก่อนมันถึงจะให้ของรางวัลมานั่นเองนะก็เดี๋ยวเราไปดู gameplay มันแล้วกันก็คือการเล่นแบบว่ากด ไปเจอกับผู้เล่นคนอื่นนั่นเองนะครับนะกดไปเลยตึง นี่ก็เก็บเพื่อสะสมเอา rank ขึ้นไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับนะก็กดไปลุยกันเลยเนี่ยมันก็จะจับคู่ให้กับเรานะครับแค่นั้นเองนะครับเราก็เล่นกับคนอื่นนะแล้วก็รอจนกว่าเราจะเจอ มาตอนนี้เราก็อยู่ในเกมแล้วนะครับเราเจอคนฟิลิปปินส์หรือเปล่าเนี่ยนะครับนะไม่รู้นี่มาครับมันก็จะเปิดโฉมหน้าของเราก่อนเลยเราคือผู้เยือนนะครับเราคือเจ้าบ้านอ๋อเราคือคนเยือนมาถึงนี่ก็คือ การตีครับนี่ เลือกเลยนะครับมันเร็วมากนะนี่ตี กูตีไม่โดนนะครับนะคือการตีเนี่ย มันสามารถเลือกได้ว่าเราจะตีแบบไหนครับตีแบบ power บีแบบ normal บีบันนะครับโอ้มัวแต่เลือกให้ดูครับไม่ได้เล่นเลยนะ ขออภัยนะครับนะ มา โอเค ตีให้ดูไปหนึ่งทีโอเคฟาวครับเนี่ยตีแบบฟาวเฉยนะครับตีแบบธรรมดาเนี่ยนะ โอ้โอเคเด้งสวยไปดิโอ้โห ได้ไหมเนี่ยได้ไหมโอเคได้หนึ่งแต้มครับนะเป็นไงล่ะ easy ผมรู้แค่ว่าตียังไงให้มันได้แต้มก็พอครับในเกมนี้นะครับ โอเคมา อุ้ย ช้าไปครับไอ้นี่มันเล่นไอ้นี่มันปาเร็วมากเลยเมื่อกี้อ่ะผมอาจจะใช้แบบ power ไหมโอ้หวดมัน โอ้โหไม่โดน มันเรียกว่ามันใช้ได้อยู่นะใครที่เล่นใครที่ดูเบสบอลเป็นหลักเนี่ยผมก็คือว่าอาจจะสนุกกับเกมนี้ก็ได้โอ้โหเรียบร้อยครับตีแบบธรรมดาดีกว่านะผมว่าตีแบบ power มันไม่ work ว่ะ นี่ ฟาวครับตีออกอีกแล้วนะครับ ไม่เป็นไรเอาใหม่ใจเย็นๆมันวิ่งแรกมันโยนมาใกล้ตัวเราอ่ะซึ่ง เราต้องเปลี่ยนสไตล์ตีครับถ้ามันโยนมาใกล้ตัวเรานะมันจะมีรูปแบบการโยนอยู่นะครับนะ ต่อไปตาเราตีตาเราเคลี้ยงบ้างแล้วใช่ไหมเนี่ย ใช่ไหม มาตาเราเคลี้ยงนะครับนะสามไม้ของมันคือคนเมื่อกี้นะครับเราสามารถเลือกรูปแบบการเคลี้ยงได้นะครับนี่มันมีเวลาจำกัดอยู่นะแล้วก็เคลี้ยงแบบกดให้โดนตรงกลางจะได้ perfect ที่สุดนะครับมาดิ อุ้ยมันตีได้ครับชิบหายแล้วโอเครับทรง save โอเค มันตีโง่อย่างนะเจอกู save ไปหนึ่งทีโอเคเอาลูกแบบนี้แล้วกันปุ๊บ ใกล้ใกล้หน่อยครับ เพียง easy easy ว่ะไอ้หนู สามารถเลือกลูกการตีได้นะครับนะตัวเลขยิ่งเยอะก็หมายว่าความสำเร็จยิ่งเยอะนะครับในการปานี่ perfect ไปหนึ่งทีนะครับนะ กดไปนะครับไม่ต้องเล่นเล่นชิวๆเกมเล่นง่ายมากเลยนะก็แค่แบบว่าแข่งกัน นี่อึ๊บโอ้ โอเคส่วนมากว่าคนตีเนี่ยจะได้เปรียบนะ คนขว้างเนี่ยต้องลำบากหน่อยนะ มาดิ จัสตินอย่างนั้นเหรอเจอจอร์ดี้ไปหนึ่งที อึ๊บ ไปเคลี้ยงจ้า โอ้โหมันตีไม่โดนเลยว่ะคุณผู้ชมโอ้ยนี่มันติ่มอ่ะ นี่ โอเคใจเย็นไอ้นี่แม่งติ่มแน่นอนเลยว่ะ มาเด็โอ้โหนิ่งมาหลาย turn แล้วนะหนู นิ่งมาหลาย turn แล้วนะเนี่ยรัวๆไปเลยแล้วกันนี่ perfect ด้วยครับเหมือนกด audition เหวี่ยงแบบเร็วนี่ตีไม่โดนหรอกนะครับต้อง perfect เราจะเหวี่ยงเร็วเพิ่มขึ้นนะ เรียบร้อยครับ ผมชนะเรียบร้อยผมชนะ 1-0 นะครับนะไอ้นี่เกมครับนะเมื่อเราชนะครับเห็นไหมเราก็จะได้กล่องมาเปิดนะเห็นไหมคุณผู้ชมครับมันก็จะได้กล่องอย่างนี้นะก็เล่นก็จะเป็นแบบนี้นะครับนะโดยรวมแล้วนะ โอเคครับคุณผู้ชมเป็นยังไงกันบ้างนะสำหรับเกมนี้ก็โดยรวมแล้วก็มีประมาณนี้นะครับนะเล่นง่ายๆเลยนะครับก็คือเพียงแค่เราเนี่ยเล่นไปเรื่อยๆเจอคนอื่นนะครับเก็บ rank นะครับเอากล่องที่ได้มาจากการแข่งนะมาเปิดนะครับแล้วก็อัปเกรดตัวละครนั่นเองนะครับนะโดยรวมแล้วก็มีประมาณนี้ถ้าชอบก็ลองไปตามกันได้นะแต่ตอนนี้เนี่ยดูเหมือนว่ายังอยู่ใน store นอกอยู่นะครับนะก็ลองไปโหลดได้ในแท็บนะครับนะโอเคงั้นสำหรับวันนี้ชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe หรือจอร์ดี้ motherfucker ดูนี่ขอลาไปก่อนนะสวัสดีครับ
Play now, ready for the show. I'm about to take down, you already know. Get the fuck out of my face now, yeah, you gotta go. Man, I'm on the chase now, leave me on my own. I got a chance to break.